อัปเดตงานครับส่งงาน เรียบร้อยครับวันนี้ ส่งงานระแนง พร้อมหน้าต่าง พร้อมหน้าต่างปิดเปิดนะครับ อีกสองสามวันก็ลุยสีต่อครับ โอเคนะครับ หน้าต่างห้าสิบคูณหนึ่งเมตรนะครับ เปิด ใช้หูกระต่าย ล็อกกันสายโยกใส่กรอนมือจับนะครับ คู่คู่คู่ นะครับ ประมาณห้าเซนนะครับความห่าง ดูหน้าต่างพรุ่งนี้ก็ลุย พรุ่งนี้จะลุยสีต่อครับสีรอบนอกนี่อีกสองวันประมาณสองวัน ทำสี ขอบหน้าต่าง นี่หน้าต่าง เรียบร้อยแล้วครับหน้าต่างคู่ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ สูงเมตร เจ็ดสิบห้า เมตรเจ็ดสิบห้าประตูนี่แปดสิบคูณ แปดสิบคูณสองเมตรนะครับ นี่ครับ เก็บขอบ แล้วก็มาไล่เก็บ อีกสองวัน สองวันน่าจะทำสีครับนี่ สีเดินสีต่อ พามาชมด้านในครับ ด้านในก็ประมาณนี้ หน้าตา เป็นห้องครัวสามเมตรคูณห้าเมตร ยาวห้าเมตรกว้าง กว้างสามเมตรยาวห้าเมตร นี่ครับ จะมีไอ้ ซิ่งซิ่งซิ่งนะครับ ซิ่งวางเตาแก๊ส เตา มีฝ้าด้านในเรียบร้อยแล้ว สีสีก็จะประมาณนี้ มีขอบ โอเคครับขอบคุณมาก ฝากผลงานด้วยนะครับ ช่องสมใจคิด Channal สวัสดีครับ